บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบุตรชายของเขาได้สร้างความประหลาดใจให้ตัวเองมากเกินไปในวันนี้ตอนนี้ถ้าหลินเย่าหยางจะหยิบอาวุธวิญญาณออกมาจากกระเป๋าอีกอันหลินชิงเหอก็จะไม่รู้สึกแปลกใจอีกต่อไปหลินเย่าหยางมองดูหลินชิงเหอแล้วหัวเราะ เขาเริ่มเก็บออร่ากลับเข้าไปในร่างกายแสงสีดำว่าผ่านดวงตาของเขาเมื่อหลินชิงเหอสังเกตเห็นร่างกายของเขาก็ตึงเครียดขึ้นมาทันที เขาไม่อาจยับยั้งตัวเองได้และอุทานออกมาเย่าหยางลูกหลินชิงเหอดูตกใจเขามั่นใจว่าไม่ได้เข้าใจผิดยิ่งไปกว่านั้นหลินชิงเหอยังรู้สึกถึงความผันผวนของพลังชี่ในร่างกายของหลินเย่าหยางนี่มันเป็นไปได้อย่างไรหลินเย่าหยางไม่ได้พูดอะไรแต่ไม่รอให้หลินชิงเหอพูดต่อเขาก็ยิ้มกว้างทันใดนั้นพลังชี่ในร่างกายของหลินเย่าหยางก็ระเบิดออกมาเต็มที่ พริบตาทั่วร่างของหลินเย่าหยางก็เต็มไปด้วยแสงสีดำมือทั้งสองข้างถูกปกคลุมด้วยแสงสีดำไม่สามารถมองเห็นอะไรภายในหลินชิงเหอไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไปหลินเย่าหยางได้ฟีนอฟูพลังของเขาแล้วจริงๆตัดสินจากระดับการควบแน่นของพลังชี่ที่ปล่อยออกมาพลังปัจจุบันของหลินเย่าหยางอาจแข็งแกร่งกว่าตัวหลินชิงเหอเสียอีก ดวงตาของหลินชิงเหอฉายแววยินดีอย่างยิ่งเขามองดูหลินเย่าหยางเป็นเวลานานโดยไม่พูดอะไรเลยแม้แต่มารดาของหลินเย่าหยางที่อยู่ข้างๆก็ปิดปากด้วยความตกใจหลินเย่าหยางคว้าแจกันกระเบื้องในห้องขนาดสูงครึ่งหนึ่งของคนให้มันลอยเข้าหามือของตัวเอง เมื่อขวดลอยห่างจากมือของหลินเย่าหยางไม่กี่เซนติเมตรมันก็ถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานสีดำทันทีจากนั้นภายใต้สายตาของหลินชิงเหอมันก็กลายเป็นผงกองหนึ่งและสลายไปในอากาศในหัวของหลินเย่าหยางได้ยินเสียงงอของระบบย่อยสลายแจกันไม่มีคะแนนแน่นอนว่าหลินเย่าหยางรู้ว่าเขาจะไม่ได้รับคะแนนเพิ่มเขาเพียงแค่ต้องการแสดงให้บิดามารดาของเขาเห็นเท่านั้น หลินชิงเหอไม่อาจเอ่ยคำใดได้เมื่อมองดูหลินเย่าหยางในเวลานี้มีเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากของเขาในขณะที่หลินเย่าหยางปล่อยพลังชี่ของตัวเองพลังชี่ในร่างกายของหลินชิงเหอก็ถูกกระตุ้นทันทีหลินชิงเหอรู้โดยสัญชาตญาณว่าหลินเย่าหยางจะไม่โจมตีเขาแต่พลังชี่ภายในของเขารู้สึกถึงอันตรายมันถูกกระตุ้นและเริ่มห่อหุ้มร่างของหลินชิงเหอ อย่างอัตโนมัติ มารดาของหลินเย่าหยางก็อยู่ใกล้ๆแม้ว่าพลังของเธอจะอ่อนแอกว่ายังไม่ถึงระดับจอมยุทธแต่ก็มีชั้นบางๆของพลังชี่ห่อหุ้มร่างกายของเธอเช่นกันหลินชิงเหอมีเหงื่อบางๆผุดบนหน้าผากแต่มารดาของหลินเย่าหยางที่อยู่ตรงข้ามกับบุตรชายนั้นแตกต่างออกไป ท้ายที่สุดแล้วพลังของเธอ อ่อนแอกว่าภายใต้แรงกดดันของพลังชี่ซึ่งถูกเสริมพลังอย่างมากด้วยพลังแห่งราชามดมารดาของหลินเย่าหยางรู้สึกเพียงว่าบุตรชายของเธอที่ยืนอยู่ตรงหน้าเปรียบเสมือนภูเขาที่เอื้อมไม่ถึงเธอรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลราวกับภูเขาทับถมแทบหายใจไม่ออก แม้แต่ใบหน้าของเธอก็เริ่มซีดขาวหลินชิงเหอเมื่อเห็นเช่นนั้นก็แบ่งงอพลังชี่ของตัวเองออกมาอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยมารดาของหลินเย่าหยางหลินชิงเหอรีบร้องบอกหลินเย่าหยางด้วยเสียงดังเย่าหยางหยุดพอได้ยินหลินเย่าหยางถึงได้สังเกตเห็นสภาพของมารดาเขาก็รู้สึกผิดทันทีในพริบตาเขาก็ยับยั้งพลังชี่ของตนเอง อย่างสมบูรณ์หลินชิงเหอรู้สึกถึงแรงกดดันที่หายไปอย่างฉับพลันร่างกายของเขาสั่นสะเทือนเล็กน้อยมองดูหลินเย่าหยางไม่มีความรู้สึกตำหนิมีเพียงความตกตะลึงเล็กน้อยพลังของหลินเย่าหยางน่าหวาดหวั่นยิ่งนักแรงกดดันของพลังชี่ช่างรุนแรงแข็งแกร่งกว่าพลังของตัวเองมากทีเดียว แม้แต่ผู้นำตระกูลก็ไม่อาจสร้างแรงกดดันเช่นนี้ได้ยังห่างไกลจากระดับพลังที่หลินเย่าหยางแสดงออกมาหลินชิงเหอกลืนน้ำลายลงคอเงียบๆเป็นไปได้อย่างไรที่พลังของลูกชายจะแข็งแกร่งกว่าผู้นำตระกูลเสียอีกแม้ว่าหลินชิงเหอจะไม่อยากเชื่อผลลัพธ์นี้แต่ความจริงอันโหดร้ายก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว หลินเย่าหยางแข็งแกร่งกว่าผู้นำตระกูลอย่างเห็นได้ชัดเด็กหนุ่มคนนี้ได้ผ่านการผจญภัยอันน่าทึ่งอะไรในช่วงสามวันที่ผ่านมาผลลัพธ์ที่ได้นั้นแข็งแกร่งกว่าผลลัพธ์ของการฝึกฝนของผู้อื่นเป็นเวลาหลายทศวรรษมันช่างไม่น่าเชื่อเอาเสียเลยหลินชิงเหอนึกย้อนไปถึงท่าทีของหลินเย่าหยางในห้องประชุม ตอนแรกเขาคิดว่าหลินเย่าหยางกำลังพยายามทำตัวสงบนิ่งแต่ตอนนี้เขารู้ความจริงแล้วหลินเย่าหยางแกล้งทำเป็นสงบที่ไหนกันเขามองดูทุกคนในที่ประชุมด้วยสายตาดูแคลนต่างหากในความคิดของหลินชิงเหอหากหลินเย่าหยางต้องการทำอะไรจริงๆแม้ว่าทุกคนในห้องประชุมจะร่วมมือกันก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลินเย่าหยางแน่ แม้ว่าจะมีคนมากมายในห้องประชุมแต่ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานในตระกูลท้ายที่สุดแล้วผู้อาวุโสที่อยู่ระดับจอมยุทธยังคงมีจำนวนน้อยแต่ตัดสินจากแรงกดดันที่หลินเย่าหยางปล่อยออกมาพลังของเขาไม่ได้ไปกว่าผู้นำตระกูลแน่นอนหลินชิงเหอมองดูหลินเย่าหยาง อย่างลึกซึ้งดวงตาของเขาฉายแววซับซ้อนหลินเย่าหยางไม่ทันสังเกตเพราะเป็นห่วงมารดาเมื่อเห็นใบหน้าซีดขาวของมารดาหัวใจของหลินเย่าหยางก็เต็มไปด้วยความสำนึกผิด เขาทำอะไรลงไปเขาแค่ต้องการอวดพลังแต่ประมาทเกินไปหลินเย่าหยางรีบเข้าไปหามารดาและถาม อย่างร้อนรนท่านแม่ไม่เป็นไรใช่ไหมมารดาของหลินเย่าหยางโบกมือและตอบด้วยรอยยิ้มไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลแม่ไม่อยากเชื่อเลยว่าพลังของลูกฟื้นคืนมาแล้ว ทำไมลูกไม่แสดงออกมาในห้องประชุมเมื่อครู่ถ้าลูกทำเช่นนั้นก็จะไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น อย่างแน่นอนมารดาของเขามองดูหลินเย่าหยางด้วยสีหน้าประหลาดใจปนชื่นชม บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองหลินเย่าหยางไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเขามีเหตุผลของตนเองที่ไม่เปิดเผยหลินชิงเหอกล่าวว่าอย่าซักไซ้ไปเลยเย่าหยางต้องมีเหตุผลของเขาเอง ตอนนี้พลังของเขาได้รับการฟื้นฟูแล้วไม่มีใครในตระกูลหลินจะกล้ารังแกเขาอีกต่อไป เมื่อได้ยินเช่นนั้นมารดาของหลินเย่าหยางก็พยักหน้าอย่างหนักแน่นในความคิดของนางนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดด้วยสถานะของสตรีเพศความสำเร็จด้านการฝึกฝนของนางอาจไม่โดดเด่นนัก นางจึงไม่เข้าใจว่าพลังที่หลินเย่าหยางแสดงออกมาเมื่อครู่มันหมายความว่า อย่างไรสิ่งที่นางกังวลมากที่สุดคือความเป็นอยู่ของหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางมองไปที่บิดาของเขาแล้วกล่าวว่าท่านพ่อสามวันที่ออกไปผจญภัย ฉันได้รู้จักกับผู้อาวุโสที่ทรงพลังท่านหนึ่งเป็นเขาที่เขาช่วยฟื้นฟูพลังให้หลังจากได้ยินเช่นนั้นหลินชิงเหอก็ตกอยู่ในภวังค์ หลินชิงเหอรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อหลินเย่าหยางเพิ่งกล่าวว่าได้รู้จักกับผู้อาวุโสที่ทรงพลังจากภายนอกว่าแต่ทรงพลังขนาดไหนระดับปรมาจารย์ยุทธเจ้ายุทธหรือสูงกว่านั้นจากประสบการณ์ของหลินชิงเหอเขากล้าคาดเดาได้เพียงแค่ระดับเจ้ายุทธเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับเจ้ายุทธเขาก็ไม่เคยเห็นแล้วจะพูดถึงระดับที่สูงกว่านั้นได้ อย่างไรเขาเพียงแต่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ไม่เคยพบเจอผู้ฝึกฝนระดับสูงส่งเช่นนั้นด้วยตาตนเองมาก่อนหลินชิงเหอถามหลินเย่าหยางอย่างระมัดระวังทรงพลังหรือทรงพลังขนาดไหนกันแม้ว่าจะไม่มีคนนอกอยู่รอบข้างหลินชิงเหอก็ลดระดับเสียงลงโดยไม่รู้ตัวราวกับกลัวว่าเสียงของเขาจะทำให้ผู้อาวุโสที่ทรงพลังไม่พอใจ หลินเย่าหยางชะงักไปชั่วขณะก่อนจะตอบอย่างไม่ใส่ใจว่าเอิมระดับราชายุทธอาเมื่อได้ยินเช่นนั้นหลินชิงเหอก็สูดหายใจเฮือกใหญ่เบิกตากว้างและถามหลินเย่าหยางว่าราราชายุทธจริงหรือหลินเย่าหยางไม่คาดคิดว่าบิดาของเขาจะมีปฏิกิริยารุนแรงถึงเพียงนี้เขาเข้าใจทันทีแต่เขาได้เอ่ยปากไปแล้วหากเปลี่ยนคำพูดบิดาของเขาคงจะสงสัยเป็นแน่ ไม่มีทางเลือกนอกจากพยักหน้าให้บิดาและยืนยันว่าใช่แล้วราชายุทธหลังจากกล่าวเช่นนั้นหลินเย่าหยางก็คิดในใจผู้อาวุโสที่ไหนกันเล่าเขาได้รับพลังทั้งหมดนี้จากการพึ่งพาระบบหลินเย่าหยางรู้สึกผิดและไม่กล้าสบตาบิดาเขาก้มหน้าลงหลบสายตาของหลินชิงเหอ หลินชิงเหอไม่ทันสังเกตเห็นอากัปกิริยาของหลินเย่าหยางเขานั่งนิ่งอยู่กับที่ดูเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่หลินชิงเหอก็หัวเราะออกมาอย่างกระทันหันฮ่าฮ่าฮ่าสวรรค์ช่างเมตตาลูกชายของฉันจริงๆราชายุทธนั่นเป็นระดับที่สูงส่งยิ่งนัก หลังจากหัวเราะไปสองสามครั้งหลินชิงเหอก็ก้มหน้าลงมาหาหลินเย่าหยางและกล่าวว่าเย่าหยางลูกควรติดตามอาจารย์ไปเรียนรู้วิชาอย่าทำให้ท่านขุ่นเคืองนี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะก้าวหน้าพ่อไม่ได้คาดหวังให้ลูกไปถึงจุดสูงสุดเช่นเดียวกับอาจารย์ของลูกเพียงแค่พยายามให้ก้าวขึ้นไปถึงระดับปรมาจารย์ยุทธก็พอ พวกเราทั้งตระกูลจะได้ลิ้มรสความสำเร็จที่บรรพบุรุษใฝ่ฝันมานาน หลินเย่าหยางตกตะลึงเขาหัวเราะและพยักหน้าให้กับบิดาผู้กำลังตื่นเต้นหลินชิงเหอมีความสุขจนยิ้มไม่หุบหากลูกชายของเขาก้าวขึ้นไปถึงระดับปรมาจารย์ยุทธได้ คาดว่าลูกชายของเขาจะกลายเป็นผู้ทรงพลังที่สุดในรัศมีหลายพันลี้ในฐานะบิดาของผู้ทรงพลังที่สุดเขาย่อมได้รับเกียรติยศชื่อเสียงตามไปด้วยและจากนั้นเขาจะได้ตบหน้าคนที่เคยเยาะเย้ยเขาและตระกูลลอ อย่างสาสมเพียงแค่นึกถึงภาพนั้นหลินชิงเหอก็รู้สึกตื่นเต้นจนแทบระงับอารมณ์ไม่อยู่หลินชิงเหอพามารดาของหลินเย่าหยางลุกขึ้นยืนและกล่าวกับบุตรชายว่าเย่าหยางดึกมากแล้วแม่และพ่อจะไม่รบกวนเวลาพักผ่อนดูเหมือนว่าเราจะกังวลเกี่ยวกับลูกโดยเปล่าประโยชน์ ตอนนี้พ่อคงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับพวกนั้นในตระกูลหลินอีกต่อไปแล้วใช่หรือไม่ เมื่อหลินชิงเหอกล่าวเช่นนั้นรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุขปรากฏชัดบนใบหน้าของเขาหลินเย่าหยางรู้สึกมีความสุขเช่นกันเมื่อเห็นสีหน้าของบิดาจากนั้นสีหน้าของหลินเย่าหยางก็เปลี่ยนไปเขากล่าวกับบิดาว่าท่านพ่อไม่ว่าอย่างไรคนเหล่านั้นก็ยังเป็นญาติของเราหากลูกจำเป็นต้องสั่งสอนพวกเขาก็จะทำเพียงแค่พอเหมาะพอควรลูกจะไม่ฆ่าใครอีก แต่สำหรับหลินฟางวันนี้เขาสมควรตายแล้ว เมื่อหลินชิงเหอได้ยินเช่นนั้นริ้วรอยแห่งความโกรธแค้นก็ปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาก็รู้สึกเคืองแค้นติ้นตินตินฟางเช่นกันหลินเย่าหยางเข้าใจความรู้สึกของบิดาเป็นอย่างดีเขาพยักหน้ารับแต่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะจัดการกับพวกนั้นแต่ อย่างใดเขาคิดในใจว่า ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จริงๆอย่างไรก็ตามหากพวกเขาไม่รู้จักประมาณตนก็คงไม่ข้องเกรงใจหลินชิงเหอจูงมือภรรยาออกจากห้องไปความเงียบกลับคืนมาหลินเย่าหยางมองดูความยุ่งเหยิงรอบตัวและเกาศีรษะอย่างหมดหนทางจิตจิตหลินเย่าหยางได้ยินเสียงร้องของหนูไฟเขาหันไปมองและเห็นว่ามันกำลังซ่อนตัวอยู่หลังตู้เสื้อผ้าโผล่หัว เล็กๆออกมามองดูเขาอย่างระมัดระวังหลินเย่าหยางโบกมือเรียกหนูไฟทันใดนั้นมันก็พุ่งออกมาราวกับลูกกระสุนและกระโดดขึ้นไปบนไหล่ของเขาหลินเย่าหยางสังเกตเห็นว่าร่างกายของหนูไฟดูเหมือนจะพองขึ้นเล็กน้อยเขานึกย้อนไปถึงตอนที่เขาปล่อยออร่าออกมาเมื่อครู่มันอาจจะตกใจกลัวพลังออร่าของเขาในขณะที่ซ่อนตัวอยู่หลังตู้ หลินเย่าหยางมองดูหนูไฟด้วยสายตาขออภัยเขายื่นมือออกไปลูบขนของมันเบาๆจากนั้นจึงหยิบแกนคริสตัลออกมาจากพื้นที่จัดเก็บมอบให้กับหนูไฟ บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามหนูไฟถือแกนคริสตัลไว้ในมือในชั่วพริบตามันเปลี่ยนจากท่าทางขี้อายเป็นใบหน้ายิ้มแย้มแม้จะเป็นสัตว์ร้ายระดับหนึ่งแต่การแสดงออกทางสีหน้าที่หลากหลายก็ทำให้หลินเย่าหยางประหลาดใจจริงๆหนูไฟตัวนี้ฉลาดเกินไปหน่อยระดับความฉลาดนี้ไม่ได้ไปกว่าสัตว์ร้ายระดับสี่หรือระดับห้าเลยแต่พละกำลังของมันดูไม่ได้แข็งแกร่งนัก หลินเย่าหยางลูบหัวมันเขาคิดไม่ออกว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้หนูไฟมองหลินเย่าหยางและมองตัวเองสลับไปมา ทันใดนั้นมันก็เอาแกนคริสตัลในมือไปซ่อนข้างหลังหลินเย่าหยางตกตะลึงไปชั่วขณะเขาไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีหนูไฟคิดว่าเขาจะเอาแกนคริสตัลคืนหรือ บางทีมันอาจคิดว่าเขากำลังเสียดายหลินเย่าหยางขำเจ้าหนูไฟจึงลูบหัวเล็กๆของมันแล้ววางไว้บนโต๊ะข้างๆกลับมามองดูความยุ่งเหยิงในห้องหลินเย่าหยางรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยและคิดว่าค่อยเก็บกวาดพรุ่งนี้ตอนนี้ขอนอนหลับให้สบายก่อนวันนี้เขาเหนื่อยนิดหน่อย ความคิดของหลินเย่าหยางเพิ่งผุดขึ้นมาในหัวความง่วงก็ถาโถมเข้ามาเขาล้มตัวลงบนเตียงที่ยุ่งเหยิงและเริ่มหลับหนูไฟมองดูหลินเย่าหยางและเกาหัวดวงตาของมันเต็มไปด้วยความสงสัยจากนั้นก็เลียแกนคริสตัลในมือมันวิ่งไปที่ข้างหัวของหลินเย่าหยางและนอนหลับเช่นกัน หลินเย่าหยางหลับสนิทเขาไม่ได้พักผ่อนอย่างสบายเช่นนี้มาสามวันแล้วตอนนี้เขาผ่อนคลายแล้วจึงรู้สึกว่ากล้ามเนื้อปวดเมื่อยเล็กน้อยเพราะพละกำลังพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากถูกทอดทิ้งมาสองปีร่างกายที่มีพลังชีแห้งเหือดเหมือนบ่อน้ำแห้งที่ถูกทิ้งร้างมานานยังต้องมีการปรับตัวอยู่บ้าง แม้ว่าจะไม่ทิ้งปัญหาใดๆไว้บนหลักฐานการฝึกฝนแต่ร่างกายของหลินเย่าหยางก็ยังทนไม่ค่อยได้โชคดีที่แกนคริสตัลระดับสูงจำนวนมากที่หลินเย่าหยางขโมยมาจากพยัคฆ์เทพถูกซ่อนอยู่ในพื้นที่จัดเก็บแต่ไม่รู้ทำไมหลินเย่าหยางรู้สึกว่าหัวใจของเขากำลังส่งพลังงานอ่อนโยนออกมาเพื่อช่วยปรับร่างกายของเขา หลินเย่าหยางรู้จักพลังงานนี้มันคือพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดจากแกนคริสตัลเหล่านั้นที่เขาขโมยมาแต่ที่ว่าทำไมพลังงานถึงแทรกซึมออกมาจากหัวใจของเขาหลินเย่าหยางไม่แน่ใจ หลินเย่าหยางหลับสนิทเขากำลังฝันว่าหลังจากที่เขาได้ก้าวหน้าอย่างมากในการฝึกฝนเขาไปที่บ้านของตระกูลกัวที่กัวเย่งอยู่ใบหน้าสวยงามของกัวเย่งมองดูตัวเองด้วยความประหลาดใจและถามว่าทำไมเขาถึงก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่นนี้ผู้อาวุโสกัวมองดูตัวเองด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าสีหน้าแสดงถึงความพึงพอใจทันใดนั้นก็มีเสียงแหลมเล็กดังขึ้นที่ข้างหูดึงเขากลับสู่ความเป็นจริง อย่างรวดเร็วจี๊ดจี๊ดหลินเย่าหยางตื่นขึ้นมาจากความฝันแสนสุขจึงขมวดคิ้วความฝันของเขากำลังดำเนินไปด้วยดีใครกันที่มารบกวนเมื่อหลินเย่าหยางได้ยินเสียงจี๊ดก็รู้ว่ามันเป็นหนูไฟเขาไม่รู้ว่าเจ้าตัวเล็กๆกำลังทำอะไรถึงไม่หลับไม่นอนต้องสอนบทเรียนที่ดีให้มันซะหน่อยแล้ว หลังจากที่หลินเย่าหยางลืมตาขึ้นเขามองไปรอบๆมันยังคงมืดอยู่แต่จู่ๆม่านตาของเขาก็ต้องเบิกกว้างเพราะหลินเย่าหยางรู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานมหาศาลที่แผ่กระจายอยู่ในห้องเล็กๆนี้ความผันผวนของพลังงานแบบนี้ทำให้หลินเย่าหยางรู้สึกกลัวเล็กน้อยร่องรอยของการกดขี่ถูกส่งมาจากความผันผวนของพลังงานหลินเย่าหยางรู้สึกว่าออร่านี้ช่างคุ้นเคย ฉันเคยรู้สึกถึงมันจากสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือพยัคฆ์เทพหลินเย่าหยางตระหนักได้ทันทีว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นลูกพยัคฆ์เทพกำลังจะเกิดหลินเย่าหยางรู้สึกเหมือนจะร้องไห้โดยไม่มีน้ำตาบรรพบุรุษตัวน้อยจะเกิดตอนไหนไม่เกิดนี่ไม่ใช่กำลังแกล้งฉันใช่ไหมฉันยังง่วง อยู่เลยหลินเย่าหยางมองซ้ายมองขวาพยายามมองหารังไหมแต่ไม่เจอจี๊ดจี๊ดหลินเย่าหยางได้ยินเสียงของหนูไฟอีกครั้งมันถือแกนคริสตัลยืนอยู่บนพื้นชี้ไปที่เตียงของหลินเย่าหยางและร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่งหลินเย่าหยางตบหัวตัวเองแรงๆลืมไปเลยว่าตัวเองซ่อนพยัคฆ์เทพไว้ใต้เตียง หลินเย่าหยางขึ้นจากอาการงัวเงียเขาพลิกตัวกระโดดออกจากเตียงและเตรียมพร้อมที่จะก้มลงไปในพื้นที่มือดะใต้เตียงเพื่อนำรังไหมออกมาหลินนอเย่าหยางเพิ่งจะนั่งยองๆแต่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติความผันผวนของพลังงานเมื่อครู่แรงเกินไปเล็กน้อยหลินเย่าหยางเหลือบมองไปเห็นภาพแปลกประหลาดหนูไฟที่ควรจะซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเขาด้วยความกลัวกำลังยืนอยู่บนพื้นจ้องมองไปยังทิศทางที่พยัคฆ์เทพส่งพลังงานมาไม่มีความกลัวในแววตาแกนคริสตัลที่ถือไว้ด้วยอุ้งเท้า เล็กๆที่ตกลงบนพื้นมันก็ไม่สนใจ ในดวงตาของมันมีร่องรอยของความสับสนราวกับว่ากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่หลินเย่าหยางตกตะลึงเกิดอะไรขึ้นแต่หลินเย่าหยางไม่มีเวลาดูแลหนูไฟเขามองกลับมาที่ซ่อนรังไหมถ้าปล่อยให้พยัคฆ์เทพปล่อยความผันผวนของพลังงานต่อไปอีกไม่นานทั้งตระกูลหลินก็จะตื่นขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหาเพราะพลังงานจากลูกพยัคฆ์เทพยังไม่แข็งแกร่ง บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หากลูกของสัตว์ร้ายระดับแปดยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่นานความผันผวนของพลังงานจะแพร่กระจายไปทั่วตระกูลหลินเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาก็ไม่ยากที่จะค้นพบว่าต้นกำเนิดอยู่ในห้องของหลินเย่าหยางนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่หลินเย่าหยางต้องการสำหรับตระกูลที่เขาไม่มีความรู้สึกผูกพันหากบิดามารดาไม่ได้อยู่ที่นี่เกรงว่าเขาจะไม่มีวันกลับมาหลังจากที่ออกไปสามวัน หลินเย่าหยางลุกขึ้นยืนพลังของเขายังคงอ่อนแอเกินไปมันไม่เพียงพอที่จะกดความผันผวนของพลังงานที่ปล่อยออกมาจากลูกสัตว์ร้ายระดับแปดถึงทำได้ก็เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นแรงกดดันยังทรงพลังขนาดนี้หากถึงช่วงท้ายจะเป็น อย่างไรก็ไม่รู้นี่คือความน่าสะพรึงกลัวของลูกสัตว์ร้ายระดับสูงจากสิ่งนี้สามารถจินตนาการได้ถึงขีดจำกัดและศักยภาพของลูกสัตว์ร้ายในอนาคตหลินเย่าหยางเหมือนมดบนกระทะร้อนเขาเดินวนไปมาในห้องเล็กๆโดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเขาถามระบบว่ามีอะไรแก้ไขปัญหานี้ได้บ้างในใจ ค่ายกลปิดมูลค่า ห้าพัน คะแนนสามารถซ่อนหรือเปลี่ยนความผันผวนของพลังงานของสภาพแวดล้อมโดยรอบในวงกว้างได้ระบบตอบกลับมาหลังจากที่หลินเย่าหยางได้ยินคำตอบจากระบบเขาก็ตัวแข็งทื่อ ห้าพัน คะแนนไม่รู้ว่าต้องใช้แกนคริสตัลระดับต่ำกี่อันหากทั้งหมดถูกหลอมเป็นอาวุธวิญญาณแล้วนำไปขายในเมืองใหญ่หลินเย่าหยางมั่นใจว่าต้องคุ้มค่ากว่าการแลกเปลี่ยนแบบนี้แน่นอน แต่ถ้าหลินเย่าหยางทำแบบนั้นเขาจะได้ขายในตอนเช้าและถูกปล้นในตอนเย็นเป็นแน่แท้ความร่ำรวยถือเป็นความผิดสำหรับผู้ฝึกฝนธรรมดาคุณไม่มีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังผู้แข็งแกร่งทุกคนคงไม่ลังเลที่จะฆ่าเพื่อชิงสมบัติไปจากคุณใบหน้าของหลินเย่าหยางงอมืดลงเล็กน้อยมองไปใต้เตียงที่ซึ่งพลังงานผันผวนแผ่ออกมาใบหน้าของเขาไม่ดีนักลูกเสือตัวนี้ยังไม่ทันเกิดก็นำความสูญเสียมากมายมาให้ตัวเองก่อนที่มันจะโตขึ้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง ในใจของหลินเย่าหยางมีลางสังหรณ์ไม่ดีเล็กน้อยเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามระบบในใจแจ้งเตือนแบบไม่มีการหยุดพักเลยมันแนะนำสิ่งต่างๆที่มีผลในการซ่อนออร่าให้กับหลินเย่าหยางอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแผนภาพภูเขาและแม่น้ำ สามารถเปลี่ยนภูมิประเทศของภูเขาและแม่น้ำในระยะ ใกล้ๆเพื่อให้ได้ผลในการซ่อนร่องรอยมูลค่า หนึ่งหมื่น คะแนน เสื้อคลุมแฝงตัวสามารถบังคับบิดเบือนพื้นที่เพื่อซ่อนร่างกายและออร่าทั้งหมดมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนหลินเย่าหยางฟังคำแนะนำทั้งหมดในใจของเขายิ่งได้ยินใบหน้าของเขาก็ยิ่งแปลกประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆคะแนนที่ต้องการสำหรับการแลกเปลี่ยนหลังๆยิ่งแพงขึ้น เรื่อยๆในขณะเดียวกันหลินเย่าหยางก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงแพงเพราะสิ่งของช่วงท้ายมีฟังก์ชันที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นจนเหนือจินตนาการเขาไปแล้วแค่ดูที่เสื้อคลุมแฝงตัวมันสามารถซ่อนร่างกายและออร่าในขณะที่เคลื่อนย้ายได้ไม่ว่าผู้ใช้จะเคลื่อนไหว อย่างไรคนภายนอกก็ไม่สามารถเห็นอะไรผิดปกติได้หากในระหว่างการต่อสู้ฝ่ายหนึ่งใช้เสื้อคลุมแฝงตัวและหายไปอย่างกระทันหันคราวนี้จะสู้กันอย่างไรมันสามารถใช้ในการซุ่มโจมตีด้านหลังผู้อื่นเป็นอันตรายถึงชีวิตได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามหากพละกำลังแข็งแกร่งถึงระดับหนึ่งผลกระทบของสิ่งนี้ก็จะน้อยลงมาก แน่นอนว่าหากคุณเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทพยุทธ์คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อคลุมแฝงตัวแต่สำหรับหลินเย่าหยางในตอนนี้ถ้าเขามีอาวุธวิญญาณแบบนั้นในครอบครองหากเอาชนะศัตรูไม่ได้สิ่งนี้เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะช่วยในการเอาชีวิตรอดยิ่งไปกว่านั้นระบบยังคงแนะนำอาวุธวิญญาณที่มีผลซ่อนเร้นทุกชนิด อย่างต่อเนื่องหัวใจของหลินเย่าหยางคันยิบยิบแม้ว่าเขาจะถูกยับยั้งด้วยราคาที่แพงแต่ก็ยังสามารถจ่ายได้ระดับหนึ่งหลินเย่าหยางมองไปรอบๆและถอนหายใจ ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ซื้อเสื้อคลุมแฝงตัวที่ทำให้เขาคันยิบยิบเขาเลือกแลกเปลี่ยนค่ายกลปิดตอนนี้เขายังไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อคลุมแฝงตัวเขายังคงปลอดภัยมากในเมืองชิงเย่มันไม่คุ้มค่าที่จะซื้อในราคาสูงเช่นนี้ หลินเย่าหยางมองใต้เตียงของเขาและพึมพำอย่าทำให้ฉันผิดหวังละฉันลงทุนไปมากกับคุณหลินเย่าหยางพูดในใจว่าฉันต้องการแลกเปลี่ยนค่ายกลปิดระบบไม่ได้ให้คำตอบกับหลินเย่าหยางแต่เขาได้ยินเสียงดังติ้งในหัวจากนั้นก็รู้สึกว่ากองแกนคริสตัลในพื้นที่จัดเก็บของตัวเองลดลง บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแสงสีเหลืองวาบขึ้นในมือของหลินเย่าหยางในชั่วพริบตาเขารู้สึกได้ถึงสิ่งที่อยู่ในมือของตนทันทีหลังจากแสงสีเหลืองจางหายไปสิ่งที่คล้ายม้วนกระดาษก็ปรากฏขึ้นเขาก้มลงมองมันเป็นอาวุธวิญญาณที่คล้ายกับม้วนกระดาษหลินเย่าหยางคลี่มันออกและพบว่ามันเต็มไปด้วยลวดลายซับซ้อน ต่างๆซึ่งเขาไม่เข้าใจความหมายในตอนนี้เสียงของระบบดังขึ้นในหัวของหลินเย่าหยางเพียงแค่ปล่อยพลังชี่ในร่างกายของคุณเข้าไปเพื่อเปิดใช้งานหลินเย่าหยางไม่ได้ซักถามอะไรมากเมื่อระบบบอกเช่นนั้นเขาก็ทำตามเขาเร่งพลังชี่ในร่างกายให้ไหลเข้าไปในม้วนกระดาษ ในขณะที่พลังชี่ของหลินเย่าหยางสัมผัสกับอาวุธวิญญาณแสงสีเหลืองบนอาวุธวิญญาณก็พุ่งออกมาก่อตัวเป็นโล่แสงขนาดใหญ่ล้อมรอบห้องของเขาแม้ว่ามันจะโปร่งใสแต่ก็ปล่อยแสงสีขาวอ่อนๆออกมาหลินเย่าหยางที่ยืนอยู่ในห้องไม่รู้สึกว่าแรงกดดันที่ปล่อยออกมาจากลูกพยัคฆ์เทพลดลงเลย เขาวางอาวุธวิญญาณไว้กลางห้อง จากนั้นเปิดประตูและก้าวออกไปจากห้องหลินเย่าหยางรู้สึกว่าร่างกายของเขาเบาขึ้นทันทีแรงกดดันทั้งหมดหายไปคิ้วของเขาเลิกขึ้นประสิทธิภาพชัดเจนขนาดนี้เลยหรือหลินเย่าหยางหันกลับไปมองห้องของตัวเองไม่มีโล่แสงโปร่งใส ใดๆปรากฏให้เห็นมองจากภายนอกห้องของเขาดูเหมือนห้องธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษไม่มีพลังงานใดๆแผ่ออกมาประสิทธิภาพแบบนี้ยอดเยี่ยมเกินไปหน่อยหลินเย่าหยางกลืนน้ำลายเขาคิดว่าแม้จะอยู่ภายใต้การปกปิดของอาวุธวิญญาณก็ควรจะรู้สึกถึงแรงกดดันที่รั่วไหลออกมาได้บ้าง แต่นี่ไม่เลยทุกอย่างดูเหมือนจะธรรมดาและไม่มีอะไรพิเศษคุ้มค่าจริงๆนี่เป็นความคิดเดียวในใจของหลินเย่าหยางหลังจากเดินวนข้างนอกสองสามรอบเขาก็กลับเข้าห้องของตัวเองตอนนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะกระตุ้นใครในตระกูลหลินแล้วเมื่อหลินเย่าหยางเดินเข้าห้องของตัวเองแม้ว่าเขาจะเตรียมใจไว้ล่วงหน้าแล้วแต่แรงกดดันที่ปะทะใส่หน้าก็ยังทำให้เขาเซเล็กน้อย ก็ไม่แปลกก่อนหน้านี้ที่เขาตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเมื่อแรงกดดันแผ่ออกมาทักษะของเขาก็ทำงานเองโดยอัตโนมัติผ่านไปสักพักเขาก็ชินกับการมีอยู่ของแรงกดดันนี้แล้วเป็นเรื่องปกติที่เขาจะชินกับมันเมื่อกลับเข้ามาอีกครั้งหลินเย่าหยางรู้สึกได้ว่าแรงกดดันที่ปล่อยออกมาจากพยัคฆ์เทพนั้นแรงขึ้น เรื่อยๆหน้ากากแสงสีขาวที่รวมตัวกันจากอาวุธวิญญาณกำลังกระพริบภายใต้แรงกระแทกของแรงกดดันแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะพังทลายหลินเย่าหยางพยักหน้ามันไม่ทำให้เขาผิดหวังหลังจากที่เขาใช้สมบัติมากมายในการแลกเปลี่ยนหลินเย่าหยางมุดไปใต้เตียงและผลักตะแกรงสีดำออกมาแรงกดดันทำให้เขาอยากจะนอนลงบนพื้นและไม่ลุกขึ้นมาเลย แรงกดดันมีพลังมหาศาลกดทับลงบนร่างกายของเขาตลอดเวลายิ่งเวลาผ่านไปแรงกดดันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นหน้าผากของหลินเย่าหยางเริ่มมีเหงื่อซึมออกมาช้าๆด้วยระดับพลังในปัจจุบันของเขาการรับมือกับแรงกดดันนี้ก็เป็นเรื่องยากลำบากอยู่บ้างหลินเย่าหยางจำเป็นต้องใช้พลังชีทั้งหมดของตนต้านทานไว้ พลังแห่งราชามดกำลังทำงานอย่างบ้าคลั่งร่างกายทั้งหมดของหลินเย่าหยางกำลังเปล่งแสงสีดำออกมาเขาไม่เคยใช้พลังแห่งราชามดมากมายถึงระดับนี้มาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มือขวาของหลินเย่าหยางถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีดำหนาแน่นจนแทบมองไม่ออกว่าเป็นแขนมนุษย์ หลินเย่าหยางพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อหยิบรังไหมสีขาวออกมาจากที่ซ่อนหลังจากนั้นก็โยนมันลงบนพื้นแค่นี้เขาก็หมดแรงจนไม่อยากขยับเขยื้อนเป็นเวลานานแล้วหลังของเขาเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ร่างกายทั้งหมดเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อหลินเย่าหยางพยายามลุกขึ้นแล้วเดินโซเซไปที่ข้างอาวุธวิญญาณและวางมือลงบนมัน เป็นเรื่องแปลกทันทีที่มือของหลินเย่าหยางวางลงบนมันแสงสีเหลืองก็ห่อหุ้มเขาไว้หลินเย่าหยางรู้สึกว่าแรงกดดันทั้งหมดที่อยู่บนตัวเขาถูกถ่ายโอนไปยังอาวุธวิญญาณในทันทีหลินเย่าหยางหายใจเข้าลึกๆแล้วมองไปรอบๆดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นทันทีราวกับว่าเขาเพิ่งเห็นผี เขาเห็นเจ้าหนูไฟยังคงอยู่ในท่าเดิมเหมือนก่อนหน้านี้มันยืนนิ่งและมองไปที่รังไหมของพยัคฆ์เทพแต่ตอนนี้ดวงตาของหนูไฟเริ่มแปลงแสงมีทุกสีสันดวงตาที่เคยสดใสแสดงออกถึงกลิ่นไอบางอย่างมากขึ้นก่อนหน้านี้หลินเย่าหยางไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งนี้เขาแค่แปลกใจว่าทำไมหนูไฟถึงไม่มีปฏิกิริยา ใดๆเลยภายใต้แรงกดดันอันน่ากลัวของพยัคฆ์เทพทั้งๆที่ตัวเองแทบจะไม่สามารถยืนขึ้นได้เมื่ออายุภายใต้แรงกดดันต้องดิ้นรนเพื่อไปให้ถึงอาวุธวิญญาณแต่เจ้าหนูไฟทำได้อย่างไรพลังของมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรตอนนี้หลินเย่าหยางรู้สึกสับสนและยิ่งสงสัยเกี่ยวกับหนูไฟมากขึ้น ตูม รังไหมสีขาวส่งเสียงระเบิดทึบๆออกมาทำให้หลินเย่าหยางสะดุ้งสุดตัวเขาคิดว่าลูกพยัคฆ์เทพกำลังจะออกจากรังไหมหลินเย่าหยางวางแผนไว้ว่าทันทีที่ลูกพยัคฆ์เทพเกิดเขาจะใช้ทักษะผู้ฝึกสัตว์ของตนทำสัญญากับมันทันทีหลินเย่าหยางรู้ว่าเขาต้องการสร้างความสัมพันธ์กับมันอีกนิดหน่อย เขามั่นใจว่าแม้พยัคฆ์เทพจะเพิ่งเกิดแต่ความฉลาดของมันต้องทำให้สามารถเข้าใจสิ่งที่เขาพูดได้แน่นอน